สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้ครับเรียกว่าเป็นโธมัส PARTEY ครับเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากสำหรับตัวนี้นะครับและก่อนอื่นครับที่จะขาดไปไม่ได้ก็คือการ support ดีๆจากคุณก๊อตนั่นเองครับที่ส่งรหัสปาเต้มาให้รีวิวนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมคุณก๊อตนะครับซึ่งก่อนอื่นครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ครับแล้วก็ใครที่หลงเข้ามาดูเป็นครั้งแรกผมก็ขอหนึ่ง Subscribe ละกันนะครับผมเอาละครับเราไปทำความรู้จักกับปาเต้เนี่ยให้มากขึ้นครับแน่นอนครับตัวนี้ตำแหน่งตามโปรไฟล์ครับก็คือกองกลางตัวรับครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่นะครับแต่ถ้าเราขยับปาเต้ครับไปเล่นแบบเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับมิดฟิลด์ตัวกลางจะอยู่ที่ เก้าสิบนะครับแล้วก็ลองขยับไปเป็นกองกลางตัวรุกครับจะอยู่ที่ แปดสิบหกสำหรับโธมัส PARTEY ครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นแบ็คได้ด้วยนะครับก็คือแบ็คขวาครับจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับแล้วก็ลองขยับไปเป็นแบ็คซ้ายครับ แอล บี ครับจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เท่านั้นครับและเราขยับไปดูในเรื่องของ detail สักเล็กน้อยครับกับส่วนสูงครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรครับอายุเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player cost เนี่ยใช้แค่ สี่สิบเอ็ด เท่านั้นครับแล้วก็เลเวลตันครับเลเวล ยี่สิบห้า นะครับสำหรับปาเตขยับไปต่อเนื่องครับเกี่ยวกับ stat ภายในเกมของปาเตครับเรียกว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะนี่ครับพลังการยิงนะครับโคตรเถื่อนครับสำหรับกองกลางตัวรับตัวนี้ครับเริ่มกันที่ความสามารถโดยรวมการเล่นเกมรุกครับจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับสำหรับตัวนี้ ball control ครับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ dribbling การเลี้ยงบอลเนี่ย แปดสิบหก ครับการเลี้ยงบอลต่ำก็ เก้าสิบสอง นะครับส่งสั้นก็ เก้าสิบสอง เช่นเดียวกันเลยนะครับส่งไกลครับ lofted pass เก้าสิบ นะครับการจบสกอร์ครับ finishing ครับ เจ็ดสิบเจ็ด ครับแล้วก็การโหม่ง heading เนี่ย เจ็ดสิบห้า นะครับ speed ครับความเร็วเนี่ย แปดสิบแปด ครับแล้วก็ speed ต้นครับ แปดสิบสอง นะครับตัวนี้แล้วก็พลังการยิงครับอย่างที่เรียนไปนะครับ kicking power ครับสูงถึง เก้าสิบแปด เรียกว่าตีนหนักมากๆสำหรับตัวนี้นะครับส่วนกระโดดครับจัมป์เนี่ย แปดสิบเอ็ด ครับแล้วก็ความแข็งแกร่งครับ แปดสิบแปด นะครับ balance ครับอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับคุณผู้ชม เจ็ดสิบเอ็ด ครับแล้วก็ความอึดครับ เก้าสิบสาม นะครับและก็นี่ครับความสามารถในการเล่นเกมรับครับจะอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ ball winning ครับการแย่งบอลครับ เก้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ความดุดันครับ แปดสิบเก้า นะครับคุณผู้ชมนะขยับมาด้านล่างสุดครับเกี่ยวกับการใช้เท้านะครับ weak foot use ครับอยู่ที่ สาม ก็เป็นตัวที่สามารถใช้ได้ทั้งสองเท้านะครับแล้วก็ความแม่นยำครับก็ สาม เช่นเดียวกันครับก็เป็นตัวที่จ่ายแม่นยิงได้สำหรับเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวานะครับส่วนฟอร์มครับอยู่ที่ หก ก็ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับปาเต้นะครับขยับไปดูกันที่ skill ที่ให้มาภายในเกมครับเรียกว่ามีทั้งหมด หก skill เท่านั้นครับก็จะมีพวก long range shooting เกี่ยวกับการยิงไกลนะครับมี rising shot ครับมี through passing ด้วยนะครับแล้วก็ outside curler ครับรวมไปถึง interception ครับเกี่ยวกับการเข้าสกัดบอลครับแล้วก็หัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit ครับส่วนสไตล์การเล่นของเจ้าตัวนี้ครับเป็น Midfield Box to Box ครับเรียกว่าตัวนี้ครับแน่นอนครับวิ่งเติมกันมันแน่นอนสำหรับกองกลางตัวรับตัวนี้ครับ สำหรับโธมัส PARTEY ตัวนี้ครับถ้าได้รับเลเวลตันแล้วครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ สำหรับกองกลางตัวรับครับและผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลครับการที่ได้จับตัวนี้ครับบอกเลยว่าผมเนี่ยมีแรง support และก็แรงจูงใจในการเล่นของมันค่อนข้างเยอะสำหรับตัวนี้นะครับและผมจะขอพูดถึงการเล่นเกมรุกของตัวนี้ก่อนเลยครับแน่นอนครับตัวนี้เป็นกองกลางตัวรับก็จริงครับแต่เกมรุกของมันเนี่ยไม่ธรรมดาสำหรับปาเต้นะครับเป็นกองกลางตัวรับที่สามารถขึ้นมาจบสกอร์ได้อันนี้คือผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของปาเต้ครับก็คือเกมรุกครับสำหรับคนที่แบบชอบเล่นทำชิ่ง หนึ่งสอง ครับตัวนี้แนะนำเลยว่าทำเกมได้ดีมากๆนะครับแม้จะเป็นกลางรับก็ตามครับคือการแปะทำชิ่ง หนึ่งสอง ขึ้นมากินแดนเรื่อยๆครับแล้วก็จบสกอร์ด้วยการยิงไกลเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของตัวนี้แบบสุดๆไปเลยครับเนื่องจากการจบสกอร์จากแถวสองครับเนื่องด้วยพลังการยิงครับสูงถึง เก้าสิบแปด เนี่ยเรียกว่าจบเนี่ยมีลุ้นแน่นอนสำหรับการทำประตูนะครับและผมก็ต้องยอมรับครับว่าปาเตเนี่ยยิงได้แบบหนักมากๆเลยนะครับทั้งเท้าซ้ายและก็เท้าขวาครับคือปาเตเนี่ยยิงได้ทั้งสองเท้าเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรโหดครับแถมตัวนี้ครับเรียกว่ามี skill passive ที่เข้ามาสนับสนุนอีกนะครับก็คือ long range shooting เกี่ยวกับการยิงไกลครับแล้วก็ rising shot ครับบอกเลยว่านอกจากจะยิงแรงแล้วครับยิงพุ่งด้วยสำหรับปาเตตัวนี้ครับใครที่ต้องการจบสกอร์แบบแถวสองครับปาเตเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแต่ในเรื่องของการยิงโค้งครับบอกเลยว่าปาเตเนี่ยยิงโค้งไม่ได้เลยนะครับเป็นตัวที่อย่าปั่นเด็ดขาดครับสำหรับปาเตนะครับแล้วก็พูดถึงเกมรุกไปแล้วครับขอพูดถึงเกมรับต่อเลยสำหรับตัวนี้ครับมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ค่อนข้างชัดเจนสำหรับตัวนี้นะครับซึ่งปาเตตัวนี้ครับสไตล์การเล่นของเจ้าตัวเนี่ยมันจะเป็น box to box ครับ มันน่าสนใจตรงที่ box to box เนี่ยแต่ตำแหน่งตามโปรไฟล์ก็คือกองกลางตัวรับนั่นเองครับคือถ้ามันเป็น box to box ครับแล้วก็เล่นกลางรับเนี่ยหนึ่งเลยนะครับข้อเสียก็คือการหลุดตำแหน่งคือ box to box เนี่ยมันจะเล่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับใช่ไหมครับถ้ามันขึ้นไปเกมรุกเนี่ยแน่นอนครับเกมรับกองกลางตัวรับเรามันจะว่างทันทีครับก็บอกเลยว่าต้อง ห้าสิบ ห้าสิบ ครับลุ้นหน่อยเกี่ยวกับการเล่นเกมรับของเรานะครับแต่ตัวนี้ครับโดยรวมเนี่ยเกมรับค่อนข้างโอเคนะครับในเรื่องของการเข้าปะทะเนี่ยแต่อาจจะเสียในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศหน่อยนะครับเพราะว่าพลังเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นเลยนะครับทั้งกระโดดแล้วก็มงบอลที่อาจจะเสียเปรียบกองหน้าฝั่งตรงข้ามอยู่สักเล็กน้อยสำหรับปาเตนะครับและก็ถัดไปในเรื่องของการเลี้ยงบอลครับตัวนี้เนี่ยผมมองว่าปาเตเนี่ยเป็นตัวที่สามารถลำเลียงบอลขึ้นไปแดนหน้าได้นะครับก็คือมันเป็น box to box ที่ค่อนข้างที่จะเล่นดีมากๆเลยนะสำหรับความคิดของผมนะครับเนื่องจากรูปร่างที่ค่อนข้างโอเคนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ความแข็งแกร่งที่ดุดันด้วยนะครับพาบอลขึ้นไปเนี่ยทำชิ่ง หนึ่งสองในตรงนี้เลี้ยงบอลได้อยู่นะสำหรับปาเต้ครับและก็ในเรื่องของการส่งครับการทำเกมนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับส่งสั้นครับเก้าสิบสองแถมมี skill passive เกี่ยวกับ through passing อีกบอกเลยว่าแทงทะลุช่องได้นะครับแต่เปิดไกลเนี่ยเปิดบอลเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่เกี่ยวกับปาเต้แต่ก็สามารถเปิดได้อยู่นะครับแล้วก็ถัดไปในเรื่องของความเร็วครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรจี๊ดนะสำหรับกองกลางตัวรับด้วยกันนะครับความเร็วครับแปดสิบแปดบอกเลยว่าเร็วนะสำหรับการไล่บี้กองหน้าหรือกองกลางด้วยกันนั่นเองครับ และก็ขยับไปในด้านของร่างกายครับตัวนี้นะครับความแข็งแกร่ง แปดสิบแปด ครับแต่เล่นจริงเนี่ยอาจจะดูบางไปนะร่างกายของมันในเกมนะครับแต่มันดีตรงที่ตัวนี้ครับมี skill interception ครับทำให้ตัวนี้เนี่ยมีการ support ในเรื่องของการปะทะเข้ามาค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ balance ครับตัวนี้เนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดเรียกว่า balance มันไม่ค่อยดีนะครับถ้าโดนแบบพวกเวียร่าเข้ามาปะทะเนี่ยปาเตบอกเลยว่าปลิวอย่างแน่นอนนะครับสำหรับกองกลางด้วยกันนะครับและก็ความอึดครับอยู่ที่ เก้าสิบสาม ก็เป็น box to box ที่สามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับได้ทั้ง เก้าสิบ นาทีนะครับและก็ขยับไปดูเกี่ยวกับ skill passive ที่ผมคัดมานะครับเน้นๆเลยมี สี่ skill ครับก็จะมี skill เกี่ยวกับการยิงนะครับก็คือ long range shooting ครับแล้วก็ rising shot นั่นเองครับรวมไปถึงการทำเกมก็จะมีพวก through passing นะครับแล้วก็เกมรับครับจะมี interception เกี่ยวกับการเข้าสกัดบอลนั่นเองครับและก็คลิปนี้ครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมและสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ